ก็การโกงข้อสอบเหรอ บางทีมันก็แบบอาจจะเราเตรียมตัวมาไม่ทันหรือเราเตรียมตัวมาไม่ดีหรือเปล่าเราก็เลยต้องไปลอกคนอื่นถ้าเราเตรียมตัวมาดีเราก็ไม่ต้องลอกปะ
คิดยังไงกับการโกงข้อสอบ
ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะทำอะควรที่แบบว่าทำเต็มที่อะทำเท่าที่เราทำได้มันรู้สึกน่าภูมิใจกว่า
ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ถ้าตอนเด็กๆเราทำเราก็สนุกสนุกไป แต่ถ้าโตแล้วก็ไม่ควรทำ
ก็มันก็เป็นสิ่งไม่ดีอะค่ะ แต่ก็ บางครั้งมันก็จำเป็นต้องทำเพราะว่าไม่ได้อ่านหนังสือหรือว่าไม่ท่องตำราเรียนมา อืม มันเป็นเรื่องไม่ดีมั้งคะ
แล้วคุณเคยโกงไหม
เคยค่ะ
มันไม่ดี แล้วคุณเคยโกงไหม
ก็มีบ้างเป็นบางครั้ง
ก็ คิดว่ามันไม่ดีแต่ก็ตื่นเต้นดีครับ
ทุกคนก็ต้องผ่านจุดนั้นมา
มันจำเป็นค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติ
ก็มันก็ไม่ดีนะคะ แต่ว่าก็ทำเพื่อให้คะแนนผ่าน
ก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ ไม่ มันก็ ใครๆก็ทำอะ
ไม่คิดยังไงค่ะ ก็มันดูเป็นเรื่อง ธรรมดาแล้วก็ไม่ธรรมดาด้วย มันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ ส่งผลอะไรหลาย ๆ อย่าง
แล้วคุณเคยทำไหม
เอาจริง ๆ เลยก็เคยค่ะ มันน่าจะเคยกันทุกคนอะ
คิดยังไงกับการโกงข้อสอบ
มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีอะค่ะ แต่คนอื่นเขาก็ทำกันปะคะ
เป็นเรื่องที่แย่มากค่ะ
ก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เด็กไทยสมัยนี้ก็มีการโกงข้อสอบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว โดยส่วนตัวผมก็โกงเป็นประจำ
ก็เป็นเรื่องปกติครับเหมือนก็เด็กไม่กลัวอาจารย์เขาไม่เข้มงวดพออะไรเขาไม่เด็ดขาด
ก็รู้ว่าผิดแต่ก็ ต้องทำป่ะวะคะแนนป่ะก็อยากได้กันหรือเปล่า
หลายๆ คนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเราลอกข้อสอบกันไปทำไม หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นถึงคุณค่าของการศึกษา เราเรียนกันไปทำไม นั่นสิเนาะ อาจจะเพื่อแค่ความคาดหวังของพ่อแม่หรือคนในสังคมว่าเราจะต้องดีจะต้องเก่งหรือเปล่า เรียนจบมันก็แค่วุฒิบัตรใบหนึ่งปะ เราก็เลย หาวิธีทุกอย่างที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในจุดนั้น โดยที่ไม่ได้คิดว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นการลอกข้อสอบ มีโพย ลอกเพื่อน ใช้เงิน เสียเงิน หรือว่า อาจจะเป็นวิธีอะไรก็ตามอ่ะ สุดท้ายอ่ะ มันก็ย่อมมีผลเสียต่อเราใช่ไหมคะ ดังนั้น เซียก็เลยอยากจะฝากไว้ว่า ทางลัดสู่ความสำเร็จอ่ะ มันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องไขว่คว้ามา แต่เอาจริงๆนะ ไม่เคยโกงข้อสอบอ่ะ
ก็เชียร์ก็ยัง
โอเค เราจะให้ดูโพยข้อสอบในวันนี้นะคะ วิชาวรรณกรรมนะคะ สอนโดยอาจารย์ผักกาดนะคะ อันนี้เป็นโพยของเราที่เราลอกข้อสอบมา
ความจริงเรารักกันดีเลย